ใช่ใช่ผัดซีอิ๊วอร่อย
เอ๊ะวันนี้เราจะเจอพวกช่างภาพหรือเปล่าไม่เจอใช่ไหม
พี่เจอค่ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอ
ภาพไหนอ่ะ
ไม่เจอ
พี่ตูนไง
วันนั้นไม่มาดีกว่ามีติดงานพอดี
เขาอยากพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอพี่ตูน
ติดงานแล้ว
เจอพี่ตูนกับแบงค์
บุ๋ม
ขา
ทำไมมองหน้าอย่างเงี้ยลูก
ขาขา
มองด้วยความเบื่อละอาเลยนะ
ตอนนี้ตัวมันอยู่ไหน
ใครพี่หนุ่ย
เหลือแต่หัว
อะไรอ่ะตัวตุ๊กตาหนูเหรอ
นั่นอืม
ไม่เหมือนสีเลย
ตุ๊กตาผี
อ้าวอยู่ในกระเป๋าหนูแล้วหนูเอามาใส่ถุงหรือเปล่าลูก
จริงไปไหนละ
หนูใส่
อันนี้อร่อยเขาส่งมา
เอาหัวไปไหนละ
เขามีน้ำเปล่าแจก
แล้วเจ๊แกมองเลย
มีบ้าง
หมดทุกอย่างกินหมดเลย ตัวไหวไหม แล้วตัวไปพัทยาไหนวันนี้เลยใช่ปะ
แล้วตัวไปไงเออจะลืมถามน้องเลยใครไปส่งน้องอ่ะ
ไปเอง
เริ่มมาละ
โอเคเพื่อนเขามาลา
มอไซค์
ฮะ หนูขี่ผ่านมอเตอร์เวย์ได้เหรอลูก วันนี้ดูตัวเครียดๆเนอะตัวแบบเหมือนงานมีอะไรไม่สบาย
งานรุมเร้า
เออมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าลูก
อืม
หมายถึงว่า
พี่บุ๋มไม่รักหนู
อ่ะ
โอ้โห
โอ้ย กูเบื่อบอกตรงนะกลุ่มนี้น่ากลัวมากเล่นใหญ่กับทุกคนเลย เล่นใหญ่กับทุกคนเลย ยายจุ๋มเอาไปตักชาบูกับฉัน
พี่จุ๋มเลิกตักสุขาสามนะตอนนี้ตัวหึงพี่จุ๋มกับพี่เก่งละ
อะไร ฮะ
ฮะ ตัวชอบเก่งเหรอ
เปล่าตัวชอบจุ๋ม
My gosh
ผมไม่ต้องมายุ่งกับหนูเลย
<laughs>
ตายแล้วจุกไม่รู้ตัวเลยตัว
วัด
มันตัวอื่น
ถ้าหึงเก่งจึงพอทนนะถ้าหึงจุ๋มฉันขอกลับบ้านเลยได้ไหม ส้มตรงส้มตำฉันไม่ได้กินแล้วนะ
พี่เดียบอกสักพักตัวจะรักหมู
อุ๊ย
ผิดถี่กันสุด
เสือไม่หึงพี่เสือนี่เสือถามนี้เสือหึงพี่เหรอ
บัวใหม่มา
ๆการ์ตูนไปไว้ไหน
มาวันศุกร์
โยมมัน
แล้วก็กระบอกตัวแต่เสือข้างล่าง
ถ้าถ้าฉันถ้าฉันชอบการ์ตูนอ่ะหนุ่ยต้องหึงพี่แน่เลยบูม
บัวใหม่มาวันศุกร์บัวไหนอ่ะเมียไหนอ่ะ
มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากตอนเนี้ย
บูมถ้าตูนถ้าตูนหึงพี่อ่ะหนุ่ยต้องคิดหนุ่ยต้องไม่ happy กับพี่แน่เลยอ่ะ แม่งขำ
เกือทำงานครับพี่ตัวก็ทำงานครับทำงานทุกวันเลย
ตัว ตัว ตัวหึงจุ๋ม
เพิ่งได้มาเจอกันแต่ว่าเจอกับพี่บุ๋มเจออีกยาวๆเลย
กับเก่ง เขาสนิทกันมาก ตัวหึงจุ๋มกับเก่งเพราะว่าสนิทกันเกินไป แต่
เสือห่วง
เขาบอกว่าตัวจริงๆชอบลูกหมู
เอา
ด้วยแต่เสือบอกว่าสงสัยตัวต้องได้กับลูกหมูบอกเสือไม่หึง บอกแล้วตูนล่ะความสัมพันธ์ดู
คลุมเครือไปหมด
คุ้มเครือไปหมด เออแต่ก็จริงนะที่ที่ที่เออสมาชิกในไลฟ์ก็ถามหนูว่าที่เอาผ้ามาคลุม
ที่ไหน
น่ารักปะที่โรงพยาบาล
มา เหมือนปั๊มนมจริง
เขาบอกปั๊มนม
เออ นี่
คุณน่ารักครับพี่บุ๋ม
มา
สาขาไหนเนี่ย
ทุกสาขาเลย
เลิศ
ที่กรุงเทพนะ
วันนั้นพอใจหนูยังอ่ะเปิ้ลไป เอฟ แล้วนะวันนี้หนูทักว่าเปิ้ลมาเปิ้ล เอฟ พี่เปิ้ลไปแล้วนะวันนั้นนะ
สรุปไม่เอฟ
วันนี้มีรายการครับ
พี่เปิ้ลไงวันนั้นพี่เปิ้ลไปไง พี่เปิ้ลไป
ไม่เอฟเอฟไหม
เอ๊ะจะเหลือเหรอ
จริงเหรอ
นางนางมาทีละนางก็ตกไปแย่งอะไรข้างหลังกันอ่ะ
หรือว่าเอาสงสัยอาจจะเป็นพี่เปิ้ลแล้วก็ไม่มีใครรู้ไง
ไปใช่
เพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อหน้าอะไร
อ๋อเหรอไม่เหมือนไม่เหมือนพวกเราใช่ไหม
อุ้ยอันนี้ที่ที่ขึ้นว่า ที่ขึ้นว่า
เขาไม่เลือกไว้เหมือนพี่พวกดูไงแบบว่า
แตนใส่เสื้อสีขาวของแม่ปะ
เรื่องอะไร
ฮะ
แกไม่ยอมเอฟ
ที่ขึ้นว่าแตนใส่เสื้อสีขาวแม่ปะ
หนู
แม่หวัดดีค่ะแม่มาดูปะแม่พี่ตัว
ไม่น่า
อ้าวเหรอ
แม่อาจจะดูได้แต่ไม่แสดงตน
เขามาดูตลอด
ไม่ไม่พอพอได้ยินว่าลูก
อุ้ยแต่แต่แต่ตัวแต่ตัวมันทำรอนแล้วมันดูดิพอมันมัดปุ๊บมันเข้ารอนเหมือนกันนะ
จะต้องหัวไหนครับเต
เดี๋ยวขอดูผมก่อนได้ไหม
ได้ครับ
อุ้ยตายแล้วกดตายแล้วกดดันไปที่ตู้ทันทีเลยอ่ะ
ไม่
เหลือเวลาเยอะเกิน
ฮะ ชาบูเขาตักกินกันหมดยังอะแม่
ค่ะ ไปตักเลยมีเป็นหม้อ
โอ้ย ไปซิเดินไปสิเป็นหม้อ
แม่เขินอาย
มันจะตักให้
ไม่เป็นไรครับ
ฉันไม่เคยเขินอายใครเลย
ไม่ได้อยู่เวิร์กพอยต์ครับวันนี้ อยู่แถวประชาสงเคราะห์